ก็ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมตอนนี้อยู่กับช่อง ChefSripayak เช่นเคย และวันนี้เราจะมารีวิวตัวกล้องวงจรปิดกันครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยเราเห็นเจ้าตัวกล่องพัสดุชิ้นนี้แล้ว ก็คือในกล่องนี้เนี่ยมันก็จะเป็นกล้องวงจรปิดนั่นเอง แต่ก็นั่นแหละคือมันยังอยู่ในกล่องเรายังไม่ได้แกะเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่าเนาะโดยที่ผมก็จะอธิบายไปด้วยนะระหว่างแกะก็คือตัวนี้เขาจะชื่อยี่ห้อว่า Tapo ซึ่งเขาเป็นแบรนด์ลูกของตัว TP-Link นะ ก็คือถ้า TP-Link เนี่ยเราก็จะรู้จักและเรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์ network ต่างๆ ซึ่งเจ้าตัวอุปกรณ์ตัวนี้มันก็เกี่ยวกับ network เช่นกันครับ คือถ้าเป็นสมัยก่อนอะถ้าเราจะติดการติดกล้องวงจรปิดต้องเป็นคนที่บ้านรวยครับ แต่ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ทำให้เรามีระบบเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ให้เราสามารถติดตั้งกล้องวงจรปิดแล้วก็สามารถดูผ่านมือถือได้พอดีว่าที่บ้านผมนั้นไม่มีเลย ผมก็เลยทำการสั่งซื้อมานั่นเองนะครับ แต่ว่าตัวกล่องอาจจะใหญ่สักนิดนึง ผมเอากล่องตัวนี้ออกไปก่อนแล้วกันเนาะนี่คือหน้าตาของเขานะฮะ ซึ่งก็ไม่ได้แพ็คอะไรหรูหรามากมาย แต่ก็โอเค ซึ่งเราก็สั่งตัว Memory Card ด้วยเนาะ เพราะว่าตัว Memory Card เป็นสิ่งที่ต้องใช้นั่นเอง ก็คือตัวนี้ก็จะเป็นความจุอยู่ที่ 64 กิกนะ ซึ่งส่วนตัวมองว่าเพียงพอแล้วสำหรับบ้านผมเนาะ เพราะเชื่อว่าบ้านผมไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ คิดว่าอย่างนั้น ก็เลยจะเป็นตัว 64 กิกเอง ซึ่งเดี๋ยวเราจะอธิบายกันทีหลังเนาะว่าทำไมผมถึงเลือกตัวนี้ โอเค แล้วเราก็แกะออกมาปุ๊บ นี่ครับหน้าตาตัวกล่องให้ดูชัดๆนี่ครับ โดยประกันตัวนี้จะของเป็นตัวของ Synnex นะฮะ ซึ่งก็ประกันเจ้านี้ก็ถือว่าดี พอสมควรนะ โอเค โดยตัวนี้เนี่ยเขาจะมีความชัดอยู่ที่ 1080p นะฮะ สามารถแบบพูดคุยกันได้ แล้วก็มีตัวของ Night Vision ก็คือสามารถถ่ายกลางคืนได้ด้วยเนาะ แล้วก็มีตัวจับบุคคลเนาะ ก็คือเหมือนจะเป็น AI ในตัวกล้องตัวนี้นะ ที่สามารถจะจับบุคคลได้ ก็คือถ้าคนหันซ้ายหันขวาหันบนหันล่างอะไรเงี้ยเขาก็จะเห็นทั้งหมดเลย ก็มีระบบตรวจจับเด็กนะ ก็คือถ้าสำหรับบ้านใครที่มีเด็กทารกแต่ไม่สะดวกดูแล แล้วให้เด็กนอนอยู่ที่บ้านคนเดียวอะไรเงี้ยเขาก็จะมีกล้องตัวนี้เพื่อมาดูกรรมว่าเด็กคนนี้เคลื่อนไหวยังไงมีปัญหาอะไรยังไงก็จะมีแจ้งเตือนตลอดเวลาเนาะซึ่งเป็นระบบที่ดีมากนะ แล้วก็ตัวของ storage ซึ่งตัวนี้ storage เขาสามารถเก็บได้ถึง 512 กิกเลยนะท่านผู้ชม 512 กิกก็อยู่ได้ประมาณเป็นเดือนนะครับ ซึ่งก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วสำหรับใครที่แบบมีปัญหาแล้วต้องใช้ตัวของคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดให้ทางเจ้าที่ตำรวจดูหรืออะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็สามารถหมุนได้ 360 องศานะ แล้วก็ตัวนี้เขาจะมีระบบ Cloud Support ด้วยนะครับ แต่ว่าเขาจะมีให้ทดลองใช้ประมาณ 30 วันนะ หลังจากนั้นคือถ้าเราอยากจะใช้ต่อเราก็จะต้องจ่ายรายเดือนนั่นเอง คร่าวๆประมาณนี้เนาะสำหรับตัวสเปคนะ โมเดลตัวนี้เนี่ยจะชื่อตัว C200 นะครับ ตัวนี้ก็คือจะเชื่อมต่อเน็ตได้แค่ 2.4 กิกะเฮิรตซ์นะครับ ไม่สามารถเชื่อม 5G ได้ แต่ก็เพียงพอแล้วเนาะ เพราะว่ามันด้วยตัวระบบของเขาเองเนี่ยเขารองรับอย่างเงี้ยมันเหมาะสมแล้ว ตรงที่ว่าถ้าสมมติเขารองรับ 5G เนี่ย 5G เขามีความแรงที่แรงมากครับ แต่ข้อเสียคือระยะทางเขาค่อนข้างสั้นนะ การที่เขาเลือกที่จะ2เป็น 2.4 เนี่ยถือว่าดีแล้วนะ โอเค แล้วก็เขาจะมีตัวแถมตัวอะแดปเตอร์ให้ด้วยเนาะ สามารถโหลดตัวแอปพลิเคชันด้านข้างตรงนี้ได้เลย นี่เป็นสีเหลืองๆ ผมไม่รู้ท่านผู้ชมเห็นไหมนะ มันมืดๆหน่อย โอเค เรามาเริ่มแกะตัวภายในกล่องกันเลยดีกว่า นี่ตัวนี้เขาก็จะเป็นตัวของ Quick Start Guide นะหรือคู่มือนั่นเองนะฮะนี่ครับ นี่คือสิ่งที่เขาแถมมาให้เรา ก็คือตัวอะแดปเตอร์เนาะ คือถ้าเราซื้อค่ายอื่นเนี่ย โอกาสที่เขาจะแถมอะแดปเตอร์อย่างนี้ไม่ค่อยมีนะ ก็คือเราก็ต้องอาจจะต้องไปเสียเงินซื้ออะแดปเตอร์ที่มีมาตรฐานเพิ่มอีกหลายบาทเนาะ ซึ่งอันนี้เขามีแถมมาให้ในกล่องเลยนะ พร้อมใช้งานนี่หน้าตา เจอพระเอกของเราแล้วฮะ นี่ครับตัวกล้องเขาก็จะใส่เจ้าตัวซองกันชื้นเนาะ ไม่ใช่กันชื้นเนี่ยมันป้องกันอะไรได้พวกนั้นนั่นแหละเนาะทั่วไป นี่คือหน้าตาของเขานะ ตัวกล้องที่สามารถหมุนได้310องศา นั่นเองนะ โอ้ยเขาไม่มีแถมอุปกรณ์เอาไว้ติดตั้งกับเจ้าตัวพวกเสาบ้านหรืออะไรเงี้ยแบบว่าที่สูงๆหน่อยแล้วเขาก็ติดด้านบนกันนะแต่เหมือนว่าเขาจะเปลี่ยนดีไซน์ใหม่นะฮะนี่คือดีไซน์เนี่ยด้านใต้ถ้าท่านผู้ชมมองเห็นเนี่ยเห็นไหมเขาจะเป็นรูๆเห็นไหม เขาจะเป็นรูๆที่เราสามารถเอาสกรูกับกำแพงและเอาตัวนี้เสียบไปได้เลยนะก็ถือว่าดีครับดีไซน์ออกมาดีเรามาอธิบายเรื่อง Memory Card กันก่อนดีกว่าเนาะท่านผู้ชม ก็คือเจ้าตัวกล้องวงจรปิดพวกนี้เนี่ยเขาจะเป็นระบบอัตโนมัติ ก็คือถ้าสมมติ SD card เต็มเขาก็จะลบอันเก่าออกแล้วก็เชื่อมอันใหม่ไป ถ้าเราเอาเป็น 16 หรือ 32 เนี่ยเจ้า 16 เนี่ยอยู่ได้ไม่เต็มวัน แต่ว่าถ้าเป็น 32 ก็อยู่ได้สัก 1 วันถึง 2 วันนะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยตัวนี้เขาจะอยู่ได้ประมาณ 4 วันนะถ้าเป็น 64 กิกคือจริงๆอ่ะถ้าแนะนำนะถ้ามีงบเพิ่มอีกหน่อยเป็นเจ้าตัว 128 กิกไปเลยก็ได้ น่าจะเหมาะสมกว่า แต่อันนี้ส่วนตัวไม่ได้มีงบเยอะมาก แล้วก็มองว่า 64 น่าจะเพียงพอแล้วเนาะสำหรับเจ้าตัว SD card นะ แล้วก็เจ้าตัวนี้เขาสามารถเลื่อนขึ้นได้ไหม นี่เราสามารถเอามือเลื่อนดันได้ เห็นไหมถ้าเราดัน ผมไม่รู้ท่านผู้ชมเห็นไหม นี่ คือกล้องมันอยู่ไกลอะนะ มันจะเป็นรูเสียบเจ้าตัวของ SD card เนาะด้านใต้สามารถเลื่อนได้เนาะแต่อย่างแรกเลยผมจะทำการโหลดเจ้าตัวแอปพลิเคชัน แล้วก็เดี๋ยวจะทำการเสียบปลั๊กและ test ให้ท่านผู้ชมดูเนาะว่าหน้าตาเป็นยังไง นี่นะครับท่านผู้ชม ก็คือเดี๋ยวผมอาจจะซูมเข้าให้เนาะ ก็คือตัวนี้เขาจะเป็นตัวของแอป ใน Google Play Store ซึ่งมีความปลอดภัยแน่นอนนะถ้าผ่าน Google Play Store เนาะโดยเขาจะใช้ชื่อว่า TP-Link Tapo นะ ซึ่งเราก็จะสามารถกดติดตั้งได้เลยนะ ในระหว่างที่เราทำการดาวน์โหลดเจ้าตัวแอปพลิเคชันเนี่ย เรามาแกะเจ้าตัว SD card ตรงนี้กันเลยดีกว่า โอเคท่านผู้ชมก็คือตอนนี้เนี่ยก็คือเราอยู่ในหน้าตาของตัวแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งก็โอเคแหละท่านผู้ชมอาจจะเห็นในตัววิดีโอที่ผมจะใส่เข้าไปเนาะเพราะว่ามันเป็น คนละที่นี่กันเนาะ ที่ถ่ายกับไอ้นี่มันไม่เหมือนกัน โอเค อันนี้เขาก็จะให้เรายืนยันการเข้าร่วมโปรแกรมนู่นเราก็กดตกลงต่อไปทั้งหมดเนาะเขาบอกว่าสร้าง TP-Link ID ผมจะลองกดเข้าสู่ระบบก่อนนะ ว่าเขาสามารถเข้าสู่ระบบด้วยอะไร อ่ะโอเค อันนี้เขาเข้า ระบบผ่านเบอร์มือถือเนาะซึ่งผมก็อ๋อมันไม่ได้เนาะคือมันต้องสมัครก่อน โอเคงั้นเดี๋ยวผมสมัคร กดสร้างไปเลยแล้วกันนะแล้วเราก็จะกดด้วยลงทะเบียนด้วยหมายเลขมือถือแล้วกันเนาะ ผมขออนุญาตนะครับเซ็นเซอร์เบอร์สักนิดหนึ่งนะสมัคร สร้างเป็นบัญชีเนาะแล้วก็เขาก็จะขอเป็นตัวยืนยันหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ผ่าน OTP นะครับซึ่งผมไม่รู้ว่า OTP ส่งมายังเนาะอ๋อส่งมาแล้ว เมื่อมีรหัสแจ้งเตือน OTP มาก็ทำการใส่ได้เลยเนาะแล้วก็ต่อมาเนี่ยพอเราใส่ OTP เสร็จไปแล้วเนี่ย เขาก็จะให้เราใส่เจ้าตัว password ซึ่งเราก็ตั้งกันเองนะครับว่า password หน้าตาเป็น เยี่ยงไร ตัวใหญ่ตัวเล็กนะฮะแล้วก็ตามด้วยหมายเลขต่างๆแล้วพอเราใส่เสร็จปุ๊บก็กดไปที่สมัครสมาชิกได้เลย แล้วเราก็ยอมรับข้อตกลงต่างๆเนาะ โอเค การตั้งค่าสำเร็จณตอนนี้เราก็ทำการเข้าสู่ระบบของเจ้าตัวอุปกรณ์ของเราแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เขายังหาอุปกรณ์เราไม่เจอเพราะว่าเรายังไม่ได้เสียบปลั๊กเนาะ เราก็ทำการแกะเจ้าตัวสายตัวนี้ออกมาได้เลย สายก็ ยาวประมาณหนึ่งนะฮะเท่าที่ดูนะ น่าจะเกือบ2 เมตรประมาณเมตรแปดได้เนาะเพราะว่าคิดว่าน่าจะเป็นไซส์มาตรฐานที่ก็ส่วนใหญ่ใช้กันเนาะแต่อันนี้ข้อเสียอย่างนึงเลยผมว่าสายสั้นไปหน่อยเพราะว่ามันเป็นกล้องวงจรปิดนะครับ สายมันควรที่จะยาวเนาะแต่ว่ามันด้วยดีไซน์อ่ะมันออกแบบมาสำหรับมีแบบอารมณ์แบบมินิมอลมินิมอลหน่อยนะคือ มันเอาไว้วางบนโต๊ะอะไรพวกเนี้ยที่มันมีเต้าปลั๊กแบบเสียบใกล้ๆนะก็โอเคแหละ มันก็พอเข้าใจได้เนาะเพราะว่า ผมอาจจะใช้ผิดวัตถุประสงค์ไปหน่อยเนาะ ก็คือผมต้องการเอามาใช้กับเจ้าตัวของหน้าบ้านผมเอง เสียบเจ้าตัวอะแดปเตอร์ตรงนี้เขาเสียบเข้าไป ท้ายเขา ท้ายตูดเขาเนาะ โอเค เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมจะ หันทางนี้หาท่านผู้ชมแล้วกันนะ แล้วเปิดสวิตช์ตอนนี้ผมเสียบสวิตช์ไฟเรียบร้อยแล้ว ผมไม่แน่ใจว่าเขามีสวิตช์นี่เขาเปิดติดเลย นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมมันจะเป็นไฟเห็นไหมนี่หน้าตาเขาเป็นไฟ โอ้ยมีการขยับ มีการขยับ ขยับอะไรวะอ๋อ นี่เขาหมุนครับท่านผู้ชมเขามีหมุนแล้วก็มีไฟกระพริบ ก็อันนี้คิดว่าน่าจะเสร็จแล้วนะ เรามาตัดภาพมาดูในตัวอุปกรณ์ของเราบ้างดีกว่าเนาะซึ่งในตัวหน้าแอปพลิเคชันเนี่ยด้านบนขวาเขาจะมีรูปบวกใช่ไหมเรากดรูปบวกดูซิ ใช่จริงด้วยแล้วเรากดเพิ่มอุปกรณ์เขาก็จะมีอุปกรณ์มากมายเนาะของสำหรับแบรนด์นี้นะ ดูเหมือนว่าเขาจะแนะนำว่าให้เปิดบลูทูธซึ่งผมจะทำการเปิดบลูทูธ ก็ ใช้ระบบนี้แล้วกันเนาะ อนุญาตนะ ให้เขาตรวจสอบหาให้เราเลยดีกว่าเนาะ เปิดใช้งาน เปิดใช้งาน โอเค ขณะใช้ app เปิดการตั้งค่า เปิดทุกอย่าง ตำแหน่งที่ตั้งกดเปิด โอเค เปิดการใช้งานกำลังค้นหาอุปกรณ์อยู่ มุมขวาบนเนาะ เราจะเห็นเป็นสัญลักษณ์นะ ว่าเขากำลังตรวจสอบค้นหาอุปกรณ์ให้เราอยู่ ซึ่งมันเจอไหมอะทรงเหมือนไม่เจอเลย เพิ่มอุปกรณ์ตรงนี้ตรงนี้แล้วกัน ของเราเป็นรหัส Tapo 204 C 204 ตัวนี้เขาบอกว่ามีไฟกระพริบที่หน้าจอหรือไม่ใช่ ที่กระพริบที่หน้าจอนี้หมายถึงแบบว่าเจ้าตัวของกล้องเนาะเขากำลังกระพริบอยู่ นี่ไงเรามันขึ้นมาแล้วท่านผู้ชมก็คือตัวนี้จะเป็นตัวอุปกรณ์เนาะที่เราจะเชื่อมต่อกันลองเชื่อมต่อดู นี่เรียบร้อยนี่เชื่อมต่อเขาเลย แล้วก็ต่อมาก็คือให้เลือกสัญญาณอินเทอร์เน็ต ซึ่งก็จะเป็นสัญญาณบ้านผมเองนะโอเค ตอนนี้ก็เชื่อมต่อเครือข่ายต่อไปนะ นี่ผมได้ยินเสียงเมื่อกี้นี้นะ เพราะมันใกล้ไมค์มาก ผมไม่รู้ว่าเมื่อกี้นี้เสียงเข้าหรือเปล่านะ แต่เหมือนเมื่อกี้เนี่ยตัวกล้องเนี่ยเขามีเสียงแจ้งเตือนแล้วว่าน่าจะเชื่อมต่อกันได้แล้ว เดี๋ยวเราตั้งชื่ออุปกรณ์ของเรา เราก็จะตั้งชื่อว่า Tapo ChefSripayak นี่ Bedroom Kitchen Live Room Office อ๋อเขาไม่ได้สร้างไม้ทนแดดทนฝนนะท่านผู้ชมนะ เหมือนว่าเขาจะแนะนำว่าตัวนี้เป็นกล้องภายในบ้านนะเนาะ แล้วก็เลือกไอคอนอุปกรณ์สำหรับคุณนี่บ้านสุนัขใช่ไหม โอเค so good นะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นระบบคลาวด์ที่ผมแนะนำไปในตอนแรกเนาะที่เขาจะมี นี่นะท่านผู้ชมเราได้ตัวของกล้องของเราแล้ว แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะยังอยู่ในโหมดออฟไลน์นะ นี่คือหน้าตาตัวกล้องครับ ผมว่าโอเคมากเลยนะ อันนี้จากใจเลยผมว่าสวย คือปกติเขาก็ไม่มานั่งดูความสวยความงามฮะ นี่คือหน้าตาของตัวกล้องเราเฮ้ยเยอะไปเยอะไป ก็คือถ้าเทียบกับกล้องด้านที่ถ่ายอยู่นะ ต้องบอกว่าก็โอเคนะ แต่โอเคเข้าใจได้แหละว่ามันจะมีความ delay นิดหน่อย ซึ่งมันเป็นมาตรฐานอยู่แล้วครับ ที่ว่ามันจะมีการ delay บ้างอะไรบ้างเป็นเรื่องธรรมดา ผมว่าบันทึกภาพก็มองชัดเจนอยู่นะครับ คือสำหรับตัว 500 บาทเนี่ยผมว่าคุ้มนะ เพราะว่า สำหรับใครที่งบน้อยและต้องการมาตรฐาน ตัวนี้จะเป็นทางเลือกที่ดีเยี่ยมมากเลยนะครับ แล้วก็เมื่อกี้เสียงไมค์ชัดเจนเนาะว่ามันได้ยินทั้งหมด แล้วก็มีโหมดความเป็นส่วนตัว มีปิดเสียงการแจ้งเตือนต่างๆ แล้วก็ปรับมุมมอง ใช่ปรับมุมมองได้ แล้วก็สามารถพูดคุยได้อ๋อเราสามารถกด แล้วก็ตรงนี้สามารถกดบันทึกภาพได้ แล้วก็มีกดบันทึกวิดีโอได้ด้วย แล้วก็จริง ๆ แล้วเนี่ยตัวเขาเนี่ยจะมีตัวระบบการย้อนดูนะ ก็คือถ้าเป็นปกติแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่ามันมีปัญหาสมมติโจรขึ้นบ้าน แต่เราไม่รู้มันขึ้นตอนไหน เจ้าตัวนี้เขาก็จะสามารถให้เราไปเลือกดูได้ว่ามีช่วงไหนบ้างที่มีคนออกมาอะไรอย่างนี้นะ ถ้าตัวน้องเนี่ยถ้าไม่มีตัว SD card เลย 499 บาทนะ ยังไม่รวมโค้ดลดต่างๆ ในตัวแอปส้มและแอปม่วงเนาะคร่าวๆประมาณนี้ละกันนะสำหรับคลิปนี้ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปประมาณนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe และกดแชร์กันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม